เรามาเอาใจสายซิ่งกันหน่อยดีกว่าครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับรถ Honda City Turbo นั่นเองครับ คันนี้พี่เจ้าของรถแต่งซิ่งมากๆเลยครับ และเสียงท่อเองก็เร้าใจไม่แพ้กันเลยครับ พี่เจ้าของรถนะครับมาที่ Overhorn Sound นะครับบอกว่าอยากจะได้ระบบเครื่องเสียงนะครับที่การฟังนั้นเร้าใจยิ่งกว่าครับ ในวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับพามาดูกันครับว่าเครื่องเสียงแบบไหนนะครับที่เหมาะกับรถสไตล์นี้นะครับเดี๋ยวในวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมครับมาดูกันว่าเครื่องเสียงแบบไหนครับที่ฟังแล้วเร้าใจนะครับเหมาะกับสไตล์พี่เจ้าของรถครับที่เราจะเอามาใส่รถ Honda City คันนี้ครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ และเจ้ารถ Honda City Turbo คันนี้ครับถ้าเราอยากฟังมันสิครับก็ต้องนี่เลยครับ ซับวูเฟอร์ครับทรงกลมเป็นซับหลุมยางอะไหล่นะครับสำหรับการติดตั้งไว้ในหลุมยางอะไหล่ครับคุณผู้ชมครับไม่จำเป็นต้องไปตีตู้แล้วนะครับคันนี้ครับเลือกใช้ซับวูเฟอร์ของ Challenger นะครับซับขนาด สิบเอ็ด นิ้วครับที่มาพร้อมกับ Power Amp ในตัวครับตัวซับจะอยู่ด้านหลังตรงนี้ครับอัดพลังเสียงเบสแน่นๆมันๆนะครับลงไปที่พื้นแบบนี้เลยครับ ซับนะครับมีการออกแบบและดีไซน์มาเป็นอย่างดีเลยครับสำหรับการวางในหลุมยางอะไหล่นะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับ Power Amp ในตัวเลยครับเราไม่จำเป็นต้องไปติดตั้ง Power Amp แยกแล้วนะครับเขามาพร้อมกับ Power Amp ในตัวเลยครับและถ้าใครอยากได้เสียงใสๆนะครับรายละเอียดครบๆนะครับก็ต้องนี่เลยครับชุดลำโพง JBL ครับลำโพง Club Series ครับเสียงใสฟังสนุกแน่นอนนะครับลำโพงครับคู่หน้าครับเราใช้เป็น Club Series ครับสองทางแบบแยกชิ้นครับมีการแยกกันระหว่างลำโพงวูฟเฟอร์และ tweeter ครับการติดตั้งทั้งหมดนะครับเป็นแบบตรงรุ่นเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูการติดตั้งกันครับส่วนของคู่หลังนะครับเราก็ใช้เป็นลำโพงสองทางรวมชิ้นนะครับติดตั้งเข้าตำแหน่งช่องเดิมทั้งหมดเลยครับมี tweeter อยู่ที่แกนกลางครับเหมาะสำหรับการทำเป็นเสียง surround นั่นเองครับ สำหรับผู้ฟังด้านหน้านะครับเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุดเลยครับเพราะว่าเวทีเสียงต่างๆนะครับรวมถึงเสียงนักร้องนะครับจะต้องมาจากทางด้านหน้านะครับเพราะฉะนั้นครับตัวชุดลำโพงใหม่นะครับเราจะต้องมีการติดตั้งและใส่ใจในเรื่องของขั้นตอนในการติดตั้งด้วยนะครับลำโพงคู่หน้าครับของรถ Honda City คันนี้ก็ถูกติดตั้งเข้าไปเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับลำโพงสองทางแบบแยกชิ้นนะครับซึ่งตำแหน่งในการติดตั้งต่างๆของเขาจะอยู่ที่ประตูรถทั้งหมดนะครับ ด้านบนครับ เป็นตำแหน่งของลำโพง tweeter ครับลำโพงเสียงใสขนาดหนึ่งนิ้วนะครับเรามีการติดตั้งใส่เจ้าตัว top panel เดิมของเขาเข้าไปเรียบร้อยเลยนะครับ ไล่มาต่อถึงด้านล่างนะครับลำโพงวูฟเฟอร์ครับลำโพง mid bass ครับที่จะให้เสียง mid bass ได้หนักแน่นและกระชับมากยิ่งขึ้นนะครับของ JBL เขาจะมีโลโก้สวยๆแบบนี้เลยนะครับชุดลำโพงของเขานะครับทำงานพร้อมกับตัวกล่อง Passive Crossover ครับกล่องแบ่งสัญญาณเสียงครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องของ JBL ของเขาเลยนะครับทำหน้าที่ในการแบ่งสัญญาณเสียงครับให้กับลำโพง Woofer และ Tweeter นั่นเองครับและส่วนสุดท้ายครับที่เรามีการติดตั้งนะครับนั่นก็คือการติดตั้งกั้นห้องเสียงนั่นเองครับทำให้แผงประตูรถนะครับเป็นเหมือนกับตู้ลำโพงที่ให้เสียง mid bass ได้หนักแน่นมากยิ่งขึ้นครับมาถึงขั้นตอนในการประกอบแผงประตูแล้วนะครับก่อนที่จะปิดแผงประตูเข้าไปนะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูภายในกันก่อนนะครับเรามีการเปลี่ยนครับตัวลำโพงทางด้านหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลำโพงด้านหลังเนี่ยเราเป็นลำโพงขนาดไซส์มาตรฐานรถ Honda นะครับสามารถเปลี่ยนลักษณะแบบนี้ครับติดตั้งเข้าไปไม่ต้องไปตัดไม่ต้องไปเจาะตัวรถนะครับเพื่อให้เกิดความเสียหายครับติดตั้งแบบนี้ได้เรียบร้อยเลยนะครับและส่วนที่สองครับที่ทำให้รถคันนี้ครับมีเสียงที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเราติดตั้งด้วยอุปกรณ์ซับเสียงเข้าไปนะครับ แผ่นสีเงินขนาดใหญ่ตัวนี้ครับที่ติดตั้งเข้าที่ตัวโลหะโครงสร้างของเขานะครับเป็นเหมือนกับการกั้นห้องเสียงนะครับทำให้ตัวแผงประตูรถนะครับมีความเงียบที่เพิ่มมากขึ้นครับลดเสียงรบกวนที่จะเข้ามาในห้องโดยสารครับและยังช่วยให้ mid bass ของเราครับได้น้ำหนักเสียงได้ dynamic เสียงที่ดีด้วยนะครับและขั้นตอนสุดท้ายครับผมก็จะประกอบตัวตัวแผงประตูรถนะครับสำหรับรถ Honda City คันนี้เข้าไปแล้วนะครับ เบสแน่นๆก็หึมก็หึมนะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาดูกันเลยครับคันนี้ครับติดตั้งซับวูเฟอร์ขนาด สิบเอ็ด นิ้วเข้าไปที่ร้อยแล้วนะครับอยู่ที่บริเวณหลุมยางอะไหล่ครับนี่เลยครับ ซับวูเฟอร์ขนาด สิบเอ็ด นิ้วนะครับ หลักการทำงานก็คือการอัดพลังเสียงเบสลงไปที่พื้นครับและให้เกิดเสียง feedback กลับเข้ามาในห้องโดยสารครับเราติดตั้งเข้าไปอย่างเรียบร้อยนะครับในเรื่องของการยึดเพื่อให้เกิดความแน่นหนานะครับเราก็ใช้ตำแหน่งการยึดครับตำแหน่งเดียวกันกับของยางอะไหล่นะครับยึดเข้าด้วยกันลงไปที่พื้นครับไม่ต้องไปตัดไม่ต้องไปเจาะของตัวรถนะครับก็เรียบร้อยได้แบบนี้เลยครับและตัวที่สองนะครับเราก็มีการเสริมในเรื่องของ wiring ระบบสายครับเดินสายไฟใหม่นะครับเข้ามาครับในเรื่องของสายไฟจากแบตเตอรี่ครับเป็นไฟเลี้ยงตัวชุด Amplifier ของเขานะครับและก็ชุด Audio นั่นเองครับก็ถูกติดตั้งเข้าไปโดยการเก็บสายอย่างเรียบร้อยนะครับเมื่อเราติดตั้งลักษณะแบบนี้ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าเมื่อ sub เขาทำงานนะครับจะต้องอัดพลังเสียงลงไปที่พื้นนะครับเพราะฉะนั้นครับพื้นที่มีความแข็งแรงและความแน่นหนานะครับก็จะช่วยให้ sub ตัวนี้นะครับทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับเราจึงมีการติดตั้งอุปกรณ์ซับเสียงเข้าไปด้วยครับ ที่หลุมยางอะไหล่แบบนี้เลยครับ หลังจากที่คันนี้ได้ถูกติดตั้งระบบเข้าไปอย่างเรียบร้อยนะครับคันนี้ครับคู่หน้าเราประกอบไปด้วยลำโพงทั้งหมดสี่ตำแหน่งนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวลำโพงเสียงแหลมนะครับสองตำแหน่งและลำโพงเสียง mid bass ครับอีกสองตำแหน่งและลำโพงคู่หลังนะครับก็จะใช้เป็นสองตำแหน่งรวมนะครับที่มี tweeter และวูฟเฟอร์ในตัวเดียวกันนะครับและสุดท้ายนะครับที่ทำให้การฟังนั้นสนุกและหนักแน่นมากนะครับก็คือตัว Active Subwoofer นะครับ sub สิบเอ็ด นิ้วนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับพามาฟังครับว่าระบบเสียงคันนี้อัดแน่นและจัดเต็มขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยครับ
I've cheated and I've lied. I've broke down and I've cried. I've got nothing to hide no more. I've loved and I've hurt, broken people down with words.
โอ้โห
More grace than I deserve.
ถ้าให้เทียบฟังกับของเดิมนะครับ จะบอกเลยว่าคนละเรื่องกันเลยนะครับ เสียงเนี่ยมันมีความใสเป็นประกายนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาฟังท่อนเบสหนักๆกันครับ
Devilish child, ain't no stranger to the troubles at my door. I've been at the wrong place at the wrong time, chasing all the wrong things most of my life, and every kind of loss that you can't find. But I got one thing right. Been the kind of guy girls mamas don't like, running with the wrong crowd on the wrong nights. 'Cause I've been wrong about a million times, but I got one thing right. You. Mm. Yeah, I got you. I got one thing right. You saw right through my pain, kept us patient while I changed. Never even crossed your mind to walk away. When I was getting crazy, reckless and wild, acting like my mama's little devilish child. It took a heart like yours to find its place. I've been at the wrong place at the wrong time, chasing all the wrong things.
อื้อหือคุณผู้ชมเบสคันนี้ผมบอกเลยนะครับ แม้แต่กระจกมองหลังเนี่ยยังสะเทือนเลยนะครับ อัดแน่นขนาดไหนนะครับในรถ Honda City คันนี้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีความสนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับ ที่ทาง Overhorn Sound บางกะปินะครับ หรือโทร ศูนย์ สอง สาม เจ็ด ห้า สาม ห้า สี่ เก้า นะครับ หรือแอดไลน์ที่ @overhorn ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ